ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
กองกำลังผาเมืองปะทะเดือดวิสามัญขบวนติดอาวุธดับคาป่าชายแดนฝางถล่มซ้ำทหารไทย2ระลอกค่ะ แก๊งขนยานรกลอบเข้าไทยไม่หยุดค่ะล่าสุดขบวนการติดอาวุธแบกเป้เลาะดอยอ่างขางกลางดึกถึง2ขบวนค่ะลั่นไกใส่ทหารหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพกองกำลังผาเมืองถึง2ระลอกก่อนถูกสกัดวิสามัญดับคาป่าชายแดนฝางยึดกระสอบยาเสพติดไม่ต่ำกว่า5กระสอบค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 20 เมษายน 2568 ค่ะมีรายงานว่าแก๊งขนยานรกอย่างลอบเข้าไทยไม่หยุดค่ะล่าสุดติดอาวุธแบกเป้เลาะดอยอ่างขางกลางดึกถึง2ขบวนค่ะยิงใส่ทหารชก.ชัยยานุภาพกองกำลังผาเมืองถึง2ระลอกก่อนถูกยิงสกัดวิสามัญดับคาป่าชายแดนฝาง2ศพค่ะยึดกระสอบยาไม่ต่ำกว่า5กระสอบค่ะโดยเจ้าหน้าที่ทหารร้อยม.3 ชก.ชัยยานุภาพค่ะกองกำลังได้รับแจ้งว่าขบวนการขนยาเสพติดจะลำเลียงของกลางจำนวนมากเข้ามาทางชายแดนไทยเมียนมาผ่านช่องทางธรรมชาติตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจึงได้จัดกำลังพลออกไปสกัดกั้นตรงเส้นทางบ่อปูนซีเมนต์ขอบด้งและเส้นทางพระธาตุดอยอ่างขางค่ะตำบลม่อนปิ่นตั้งแต่เย็นวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาค่ะอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเลยทีเดียวนะคะซึ่งกระทั่งเวลาประมาณ 2:40 น.ของวันที่ 20 เมษายนค่ะเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนได้เฝ้าตรวจบริเวณเส้นทางบ่อปูนซีเมนต์ขอบด้งค่ะได้ตรวจพบกลุ่มคนจำนวนประมาณ 6-8 คนค่ะพากันเดินแบกเป้สะพายหลังลัดเลาะเข้ามาในฝั่งไทยค่ะจึงให้สัญญาณหยุดตรวจแต่ปรากฏว่ากลุ่มคนดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดค่ะยิงใส่เจ้าหน้าที่ทำให้เกิดเหตุปะทะกันนานประมาณ 30 นาทีเลยทีเดียวค่ะและระหว่างที่มีการปะทะเจ้าหน้าที่ทหารชุดลาดตระเวนตรงเส้นทางพระธาตุดอยอ่างขางค่ะได้เคลื่อนย้ายกำลังพลเข้าไปสนับสนุนตรงช่องทางบ่อปูนซีเมนต์ค่ะปรากฏว่าขณะเคลื่อนกำลังพลนะไปถึงทางหลวงหมายเลข 1340 ค่ะซึ่งก็เป็นถนนเลียบชายแดนนะได้ตรวจพบกลุ่มคนอีก 4-6 คนค่ะก็มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดผ่านไปใกล้ถนนเส้นดังกล่าวค่ะจึงทำให้เกิดการยิงปะทะกันเพิ่มเติมอีก1จุดค่ะเป็นเวลาประมาณ 30 นาทีค่ะซึ่งเสียงปืนเนี่ยก็ดังสนั่นดอยเลยทีเดียวนะคะซึ่งสิ้นเสียงปืนจากการปะทะทั้ง2จุดค่ะก็พบว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยค่ะจึงได้เข้าไปตรวจสอบจุดปะทะจุดแรกพบฝ่ายตรงข้ามค่ะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุจำนวน2คนค่ะส่วนที่เหลืออาศัยความมืดและความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีไปได้นะซึ่งบริเวณจุดปะทะยังพบเป้สะพายดัดแปลงจากกระสอบฟางค่ะตกอยู่จำนวน5ใบด้วยกันค่ะโทรศัพท์มือถือ1เครื่องกุญแจรถจักรยานยนต์จำนวน1ดอกค่ะอย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดนะ เจ้าหน้าที่ค่ะได้อยู่ระหว่างการตรวจสอบจุดปะทะตรงทางหลวงหมายเลข 1340 ค่ะเส้นทางพระธาตุดอยอ่างขางอยู่นะในขณะนี้นะโดยเมื่อวานนี้เนี่ยย้อนไปเนี่ยวันที่ 19 เมษายนค่ะบก.ควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 กองกำลังผาเมืองค่ะก็ได้รับแจ้งนะว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านผ่านเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบด้านอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจึงได้จัดกำลังพลจากร้อยทหารพราน 3206 ค่ะออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นค่ะต่อมาค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ไปถึงบริเวณช่องทางธรรมชาติชายแดนไทยเมียนมาค่ะด้านบ้านหลายอายค่ะหมู่ที่ 9 นะตำบลแม่อายอำเภอแม่อายนะก็พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 1-2 คนค่ะสะพายกระเป๋าเป้ดัดแปลงไว้ด้านหลังนะเดินผ่านพรมแดนมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นค่ะแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวก็ได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ก่อนค่ะจึงเกิดการยิงปะทะกันประมาณ 3 นาทีเท่านั้นนะคะซึ่งสิ้นเสียงอาวุธปืนค่ะฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารไทยค่ะก็ปลอดภัยทุกนายค่ะได้วางกำลังควบคุมพื้นที่เกิดเหตุไว้ค่ะพร้อมทั้งจัดกำลังเพิ่มเติมเพื่อเข้าพิสูจน์ทราบบริเวณพื้นที่เกิดเหตุนะก็พบคนร้ายหลบหนีข้ามฝั่งประเทศไปได้ค่ะ แต่ทิ้งของกลางนะกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวน1กระสอบภายในค่ะบรรจุฝิ่นดิบจำนวน10 จ้อยค่ะรวมน้ำหนักประมาณ16 กิโลกรัมนะจึงได้นำของกลางค่ะส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่อายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ